ในโอกาสต่อไปนี้ จะได้เล่าประวัติความเป็นมาของหลวงพ่อปานวัดบางนมโคให้ท่านทั้งหลายได้ทราบ ตามที่พอจะนึกได้ เพราะฉันเองก็ทราบแต่เพียงประวัติบางประการเท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะทราบเรื่องราวของท่านตลอดชีวิตก็หาไม่ จะเล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบหรือสู่กันฟังเท่าที่พอจะจำได้หรือเท่าที่พอจะรู้เรื่องมา แต่ความจริงเวลาการก็ได้ล่วงเลยมาหลายสิบปีแล้วฉันก็อาจจะหลงหลงลืมลืมไปบ้าง เอาต่อแต่นี้ไปก็ขอจะได้เริ่มต้นเล่าเรื่องราวของหลวงพ่อปานให้ทราบเท่าที่พอจะจำได้ ในการประชุมสงฆ์ครั้งหนึ่งท่านได้เคยเล่าประวัติในตอนต้นของท่านให้ฟัง ว่าในตอนก่อนที่ท่านจะบวชในพระพุทธศาสนานั้น ท่านเองเป็นลูกชาวบ้านของตำบลบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเองไม่ใช่คนที่อื่นที่ไหนมา ตระกูลของท่านรู้สึกว่าเป็นตระกูลที่ค่อนข้างจะมั่งคั่งอยู่สักหน่อยเพราะว่าเป็นตระกูลที่มีทาส ท่านเล่าประวัติของท่านว่านับตั้งแต่ท่านเกิดมาเป็นชีวิตท่านไม่เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลย ในวิถีชีวิตของท่านนั้นท่านอยู่เป็นปกติกล่าวคือรักษาศีลห้าเป็นปกติ แล้วคนในตระกูลก็ไม่เคยมีใครขัดคอ เพราะว่ารู้ว่าอัธยาศัยของท่านเป็นอย่างนั้น แต่ว่าประวัติก่อนที่ท่านจะเกิดก่อนที่จะเข้าสู่ครรภ์มารดา มารดาของท่านมี นิมิตเป็นประการใดท่านไม่เคยเล่าให้ฟัง เป็นแต่เพียงท่านปรารภให้ฟังว่าก่อนที่ท่านจะบวช ทางตระกูลของท่านได้ไปจองสตรีคนหนึ่งไว้ให้ท่าน เพราะหวังว่าเมื่อท่านสึกออกมาแล้วก็จะได้แต่งงานกันเพราะในสมัยนั้น คนที่เขาจะแต่งงานก็ต้องบวชก่อนแต่ท่านบอกว่าตามความรู้สึกของท่านท่านไม่มีความปรารถนาในการแต่งงาน แต่นั่นเป็นความหมายของท่านผู้ใหญ่ท่านก็ไม่ขัดคอแต่ท่านก็คิดไว้เสมอว่าถ้าฉันได้บวชเมื่อไรฉันจะไม่สึก เพราะเห็นชีวิตในการครองเรือนมีความลำบาก ทีนี้ท่านได้เล่าย้อนต้นถอยหลังลงไปว่าในในสมัยที่ท่านเป็นเด็กๆพอที่จะจำความได้ก็หมายความว่าคงจะอายุประมาณสี่ห้าหกขวบหรือเจ็ดขวบเป็นอย่างมาก ท่านบอกว่าในสมัยนั้นมีญาติของท่านคนหนึ่งตายญาตินั้นไม่ใช่ใครเป็นญาติของท่านเอง บ้านของท่านหรือบ้านบิดามารดาของท่านกับบ้านย่าอยู่หมู่เดียวกัน ตอนขณะที่ท่านเป็นเด็กท่านไปเดินเล่นใต้ถุนบ้านไปเล่นกันที่นั่น ระหว่างพวกเด็กๆ ขณะนั้นท่านย่าของท่านกำลังจะตายป่วยหนัก เห็นก็บอกคนทาง ว่าขอจงว่านึกไว้ว่าพระอรหังพระอรหังเสมอนะ เห็นเป็นผู้ใหญ่ว่าอย่างนั้น แล้วเขาก็ลงมาไล่พวกเด็กๆท่านจำได้ได้ยินชัด แล้วก็บอกให้ว่าอรหังอรหัง ท่านก็จำแล้วก็ว่าเล่นๆตอนนี้มาพอตอนเย็นเวลาที่จะรับทานอาหารคือจะกินข้าวเย็นมารดาของท่านก็เรียกบรรดาลูกทั้งหมดมารวมกันกินข้าวที่บ้าน เมื่อขณะที่ท่านนั่งกินข้าวอยู่ท่านก็นึกขึ้นมาได้ว่าอีตอนกลางวัน เขาบอกว่าให้ว่าอรหังอรหัง ท่านนึกขึ้นมาได้นี่ในภาษาเป็นเด็กก็ไม่ได้คิดอะไรก็ว่าอรหังอรหังก็มาดังๆพอพูดเท่านี้ท่านแม่ของท่านโกรธเป็นการใหญ่ จับท่านโยนปังไปกลางโนชัน แล้วก็บอกว่าเอ้ามึงจะไปตายโหงตายหาที่ไหนก็ไปจะมาพาคนอื่นเขาตายด้วย นี่ท่านบอกว่านั่นเป็นความโง่ของมารดาบิดาของท่าน โดยคนสมัยนั้นคิดว่าถ้าใครเขาภาวนาว่าอรหังและพุทโธแล้วก็คนนั้นจะต้องตาย และนอกจากนั้นถ้าว่าบุคคลทั้งหลายใครที่เขายังไม่ป่วยไข้ถ้าไปไหว้เขาได้ยินคนทั้งหลายก็จะพลอยตายไปด้วย ท่านพูดแล้วท่านก็หัวเราะยกใจท่านบอกว่านั่นเป็นความโง่ของคนแก่ แล้วต่อมาไม่ช้าไปอีกสองวันย่าของท่านก็ตาย ท่านยังได้ไปถามท่านพ่อ ว่าย่าเป็นอะไรท่านพ่อบอกว่าย่าตายเสียแล้ว ถามว่าตายแล้วเป็นยังไงบอกว่าตายเนี่ยเขาก็เอาไปวัดเขาก็ไปเผา แล้วท่านก็ถามท่านพ่อว่าคนเราเกิดมาต้องตายทุกคนหรือ ท่านพ่อก็บอกว่าต้องตายทุกคน ถามว่าเวลาจะตายทำไมต้องว่าอรหัง ท่านพ่อพ่อบอกว่าเขาบอกหนทาง ถามว่าทางอะไรบอกทางคนตาย ถามว่าคนที่จะยังไม่ตายว่าอรหังไม่ได้หรือ ท่านพ่อก็บอกว่าคนที่ยังไม่ตายยังว่าอรหังไม่ได้ เพราะว่าเขาถือว่าเป็นโชคร้ายลางร้ายคนที่ว่าอรหังอรหังหรือว่าพุทโธนะก็จะต้องตาย ท่านบอกว่าคำว่าอรหังหมายถึงเป็นชื่อของพระอรหันต์คือเป็นสรรพนามขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงสัญลักษณ์ว่าท่านเป็นผู้ไกลจากกิเลสทำลายกิเลสได้สิ้นเชิงไม่มีกิเลส เมื่อละอัตภาพจากอัตภาพนี้แล้วก็ไม่ต้องเกิดอีกไปสู่พระนิพพาน เรื่องคำว่าพุทโธก็เหมือนกันเป็นการแสดงสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าว่าเป็นผู้ตื่นแล้วเป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้ไม่มีความงุนงางมงาย ตัดอวิชชาความโง่ได้หมดตัดเยื่อใยแห่งกิเลสและตัณหาได้หมดสิ้น เมื่อละอัตภาพนี้แล้วก็จะไปสู่ พระนิพพานเหมือนกัน นี่ท่านบอกว่าเป็นความโง่ของผู้ใหญ่ในสมัยนั้น ท่านเล่าให้ฟังว่าเมื่อท่านได้ฟังว่าคนเกิดมาแล้วต้องตายทั้งหมด ท่านก็คิดเลยทีเดียวว่าถ้าคนเกิดมาแล้วต้องตาย เราจะไม่มีความเป็นอยู่อย่างพ่อ ยังได้ถามพ่อว่า แล้วก็พระที่เขาเดินมาบิณฑบาตนี่เขาตายไหม พ่อก็บอกพระก็ตายเหมือนกัน ถามพ่อว่า ชาวบ้านถ้าตายแล้วไปไหนพ่อตอบว่าไม่แน่นักชาวบ้านตายแล้วไปสวรรค์ก็ได้ไปบางคนก็ไปนรก แล้วไปเกิดเป็นเปรตมาสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานตามบุญตามกรรม แต่ว่าพระเนี่ยถ้าตายไปแล้วท่านไปเกิดบนสวรรค์ท่านเกิดเป็นพรหม เพราะว่าพระเป็นผู้มีบุญมาก คนที่บวชพระแล้วต้องรักษาศีลบริสุทธิ์ ท่านพ่อเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้ ถามว่าสวรรค์กับนรกมีสภาพต่างกันยังไง ท่านพ่อก็บอกว่าสวรรค์เป็นเทวดา มีร่างกายเป็นทิพย์มีที่อยู่เป็นทิพย์มีอาหารเป็นทิพย์ไม่ต้องทำมาหากินเหมือนชาวบ้านไม่มีความทุกข์ สำหรับนรกจะต้องถูกลงโทษต้องถูกไฟเผาท่านเล่าตามเรื่องราวของพระมาลัย ท่านจำไว้เพียงเท่านี้ท่านคิดอยู่ตลอดมา ว่าหากว่าฉันบวชเมื่อไรฉันจะไม่สึก ฉันจะเป็นพระฉันจะตายแล้วไปสวรรค์ดีกว่านี่เป็นคติเดิมของท่านตั้งแต่เด็กๆแล้วต่อมาในสมัยที่ท่านครบบวช ฉันจะขอเล่าเลยเรื่องราวสมัยที่ไม่สำคัญนักไปเสีย เมื่อท่านพ่อนำมาฝากวัด ขณะที่ท่านเดินมาท่านพบปลาตัวหนึ่ง อยู่ในตลุกน้ำน้อยๆ ที่น้ำกำลังจะแห้งปลาตัวนั้นกำลังจะตาย ท่านก็จับปลาตัวนั้นมาด้วยพอมาถึงหน้าวัดท่านก็ปล่อยลงไปในน้ำ บอกให้ปลานั้นจงอยู่เป็นสุขจงปลอดภัย ขอชีวิตของเจ้าจงปลอดภัยจนกว่าจะถึงอายุขัย แล้วท่านพ่อก็ได้นำไปฝากสมภารที่วัด สมภารในขณะนั้นก็ปรากฏว่าเป็นชื่อคล้ายเขาเรียกกันว่าหลวงปู่คล้าย หลวงปู่คล้ายองค์นี้เป็นพระที่มีปาฏิหาริย์มาก มีความสามารถในทางไสยศาสตร์และสมาธิ หมายความว่า ท่านจะทำอะไรให้เป็นอะไรก็ได้ถ้าจะกล่าวกันไปตามหลักวิชาในสมัยนี้ในพระพุทธศาสนาที่เรารู้รู้ ก็หมายความความว่าท่านเป็นผู้ทรงอภิญญานั่นเอง เรื่องราวของหลวงปู่คล้ายนี้ท่านเล่าให้ฟังหลวงพ่อปานท่านเล่าให้ฟัง ว่าในสมัยที่ฉันเข้ามาอยู่เป็นนาคเพื่อจะบวชพระนั้นวันหนึ่งเขาลองยิงพระกันพระเครื่อง พระองค์ไหนองค์ไหนก็ยิงออกหมดหลวงปู่คล้ายเดินไป ถึงที่เขากำลังลองพระกันท่านก็เปลื้องจีวรออก แล้วก็บอกว่าเอาจีวรวางไว้ท่านบอกว่าไหนลองยิงจีวรของฉันดูที่ พวกนั้นใช้ปืนทุกอย่างยิงจีวรของท่านไม่ติด แต่ก็บอกว่าทุดไอ้ปืนของพวกมึงนี่มันไม่ดี ยิงพระออกแต่ยิงจีวรของกูไม่ออกปืนของมึงเสีย นั่นครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งท่านบอกว่าขณะที่ท่านกำลังท่องหนังสืออยู่ในป่าช้าท่องหนังสือขันนาคและสวดมนต์ หลวงปู่คล้ายเดินก็ไปหา ก็ไปเรียกว่าปาน แกทำอะไรวะ หลวงพ่อก็บอกว่าผมกำลังท่องหนังสือครับ ท่านถามว่าปานแกบวชแล้วก็จะสึกไหม ท่านก็เลยตอบหลวงปู่คล้ายตามเจตนาเดิมว่าผมบวชแล้วผมไม่อยากสึกครับบอกดี บอกว่านี่คนนี้เขาไม่สึกเนี่ยก็ต้องทำอย่างนี้นะปาน แล้วก็ถ้าจีวรวางไว้ ท่านบอกว่าปานก็อยากจะดูช้างไหม หลวงพ่อก็บอกว่าอยากดูก็รับ เอาแกดูจีวรนี่นะประเดี๋ยวมันจะเป็นช้าง พอมองไปไปเดียวเจ้าจีวรจะค่อยๆกลายเป็นช้างทีละนิดแต่ในทีแรกมันจะเกิดเป็นงวงมาก่อน เมื่อสุดงวงแล้วจะเห็นงาเห็นงาแล้วก็เห็นหัวช้างตัวช้างขาช้างจนกระทั่งหางช้างถ้าช้างนั้นเดินไม่ได้ตามความประสงค์ แล้วก็ท่านบอกว่าปานอยากขี่ช้างไหม ท่านก็เลยบอกว่าอยากขี่ท่านก็บอกเอ้าช้าง เท้าลงมาหน่อยให้เขาขี่ช้างก็เท้าลงมา ถ้าเขาขี่เล่นภายในป่าช้า วนไปวนมาสักห้านาทีท่านก็บอกให้ลงจากคอช้าง เมื่อลงจากคอช้างแล้วท่านก็บอกว่าช้างยังกลับเป็นจีวรตามเดิมดิใครจะกลับไปกุฏิเดี๋ยวเขาไม่มีจีวรห่ม เท่านี้ก็ปรากฏว่าจีวรช้างกลายเป็นจีวรไปตามเดิม หลวงพ่อปานได้ถามว่า พระที่ทำอย่างนี้ได้เนี่ยทำได้ทุกองค์ไหมครับหลวงปู่คล้ายบอกว่าทำไม่ได้ทุกองค์ พระที่จะทำอย่างนี้ได้ต้องเจริญกรรมฐาน ท่านถามว่ากรรมฐานเป็นยังไง ท่านก็เลยบอกว่าเอาเถอะเวลานี้ท่องหนังสือไปเถอะ เมื่อเธอบวชแล้วถ้าเธอมีความประสงค์จะทำได้อย่างนี้ ฉันจะสอนให้ นี่ท่านบอกว่าเป็นเหตุจับใจที่สุดว่าในการเข้ามาสู่เขตพระพุทธศาสนาซึ่งไม่เคยทราบมาก่อน ท่านบอกว่ามีความเลื่อมใสมากคิดไม่ถึงเลยว่าพระจะทำอะไรต่ออะไรได้ทุกอย่างอย่างนี้ แล้วท่านก็ถามหลวงปู่คล้ายว่าหลวงพ่อทำได้แต่เพียงเท่านี้หรือ หลวงปู่ก็บอกว่าทำได้ทุกอย่าง เอาอย่างนี้ไหมล่ะแกอยากดูว่าว่าตัวฉันจะสูงสักแค่ไหน ท่านก็อยากจะลองท่านก็บอกว่าคอยดูนะ ให้ดูหลังคา ศาลาปลก ที่ท่านกำลังนั่งอยู่ถ้ามันยืนอยู่ข้างนอกบอกก็เดี๋ยวหัวฉันจะแค่หลังคาศาลาปลก มองไปว่าเดี๋ยวเดียวปรากฏท่านสูงแค่หลังคาหลังคาปลก แล้วก็ต่อไปก็บอกว่า เอาฉันจะทำให้สูงกว่ายอดไม้ว่าเดี๋ยวตัวท่านก็สูงกว่ายอดไม้ แล้วท่านก็ทำตัวย่อลงมาบอกฉันจะทำตัวให้เล็กนิดเดียวแล้วตัวท่านก็เล็กนิดหนึ่งปรากฏว่าสูงไม่ถึงคืบ ท่านบอกว่าทำให้เล็กลงไปกว่านี้ก็ได้ แต่ผลที่สุดท่านก็คลายสมาธิกลับมาอยู่ในสภาพเดิมหลวงพ่อปานถามว่าวิชาอย่างนี้เรียนได้จากที่ไหน หลวงพ่อจะสอนผมได้ไหมท่านก็บอกว่า เธอทำสมาธิได้เธอทำอย่างนี้ได้ แล้วก็บอกต่อไปว่าทำได้เท่านี้ทำได้อย่างนี้ไม่ใช่ได้แต่เพียงเท่านี้เท่านั้น ทำได้ทุกอย่างจะเหาะเหินเดินอากาศก็ได้จะดำดินเดินน้ำอะไรก็ได้ทุกอย่าง เราเรียกว่าสมาบัติ ท่านก็จำคำว่าสมาบัติตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาแล้วก็สนใจในการประพฤติปฏิบัติพยายามท่องหนังสือหนังหา ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ท่านต้องอยู่วัดสามเดือนคือเป็นนาคอยู่สามเดือน หลวงปู่คล้ายให้พยายามท่องหนังสือสวดมนต์ให้ได้หมด ทุกอย่างเท่าที่มีความจำเป็นจะต้องสวด ต่อมาเมื่อเวลาบวช หลวงปู่คล้ายบอกว่าถ้าแกจะบวชนะไปบอกพ่อแก ให้ไปมนนิมนต์หลวงพ่อปั้นวัดพิกุลเป็นคู่สวดอีกองค์หนึ่งนอกจากฉัน แล้วก็ไปนิมนต์หลวงพ่อสุ่นวัดบางปลาหมอเป็นอุปัชฌาย์ เพราะว่าพระทั้งสององค์นี้เป็นพระได้ปัญญาทั้งคู่ ทำอะไรต่ออะไรได้อย่างฉันเหมือนกันแต่ว่าทั้งสององค์นั้นเก่งกว่าฉันนี่ท่านเล่าให้ฟัง ว่าหลวงปู่คล้ายพูดอย่างนี้ แล้วท่านก็ไปบอกท่านบิดาท่านบิดาก็พอใจเพราะมีความเคารพในพระทั้งสององค์อยู่แล้ว เมื่อถึงเวลาบวชพระบวชเวลาบวชจริงๆท่านบวชที่วัดบางปลาหมอเพราะเวลานั้นวัดบางนมโคนั้นเดิมทีเป็นวัดร้าง หลวงปู่คล้ายนี่เป็นพระจากจังหวัดธนบุรี ขึ้นมาเริ่มสร้างวัดบางนมโคเป็นองค์แรก หมายว่าสร้างสร้างทับที่เดิม มีกุฏิอยู่สองสามหลังยังไม่ทันจะมีโบสถ์ ถ้าวัดไหนไม่มีอุโบสถหรือโบสถ์วัดนั้นก็ยังบวชพระไม่ได้ต้องไปบวช พระที่วัดที่สร้างพระอุโบสถแล้ว เมื่อบวชพรรษาแรกหลวงปู่คล้ายบอกว่าควรจะอยู่กับอุปัชฌาย์หนึ่งปีก่อนเพราะอุปัชฌาย์จะได้อบรมสั่งสอนวิชาการต่างๆ เมื่อขณะที่หลวงพ่อปานบวชขณะนั้นพอดีหลวงพ่อวัดบางปลาหมอคือหลวงพ่อสุ่นกำลังสร้างพระอุโบสถใหม่ ขณะนั้นปรากฏว่ามีช่าง มีนายช่างสำหรับคนที่เป็นนายช่างสามสี่คนมาควบคุมการสร้างพระอุโบสถ เขามาช่วยท่านด้วยศรัทธาจริงๆไม่ใช่จะมารับจ้าง เรื่องการเงินการทองนั้นไม่เขาไม่ขอรับ แล้วอาหารการบริโภคเขาก็เอามาหมดทุกอย่างเขาหาเขามากินเองไม่รบกวนทางวัด แรงงานทั้งหมดชาวบ้านช่วยกัน แล้วก็ช่วยกันจัดหาวัตถุก่อสร้างทุกอย่าง คนสมัยนั้นก็มีศรัทธามาก ในเมื่อขณะที่สร้างพระอุโบสถตอนเย็นวันหนึ่งท่านเดินไปดูนายช่าง เห็นนายช่างซื้อหมูบ้างซื้อเนื้อบ้างกินวันละเล็กวันละน้อยไม่มากรู้สึกว่าจะเป็นคนเขียมเขียมคือว่าไม่มีค่าจ้างเขาอ่อน เอากินกันตามอัตภาพที่จะพึงหาได้ ท่านก็เลยบอกพวกนายช่างบอกว่านี่พวกแกมาทำงานวัด แกจะมาซื้อกลับกินทำไม ปลาในสระเยอะแยะไป ทำไมแกไม่ไปตกมากิน นายช่างก็บอกว่าปลาวัดบาปก็รับ แล้วปลาไม่ใช่ปลาวัดก็บาปแต่ผมก็หาอยู่บ้านผมก็หาแต่ปลาวัดแต่ผมถือครับผมไม่กินแล้วผมบาปมาก หลวงพ่อสุ่นท่านก็บอกว่าปลาวัดหรือปลาถ้าปลาที่อื่นมันอาจจะบาปถ้าปลาในสระของวัดเนี่ยกินไม่บาป ถ้าแกกำลังก่อสร้างอยู่อย่างนี้นะ เพราะไอ้ผลบุญที่แกสร้างพระอุโบสถเนี่ยมันมากกว่า ไอ้อุโบสถหลังนี้เป็นอุโบสถใหม่นะเพราะหลังเก่ามันทรุดโทรมมากท่านสร้างท่านสร้างแทนขึ้นมาใหม่ หลังเก่าก็ยังไม่ได้รื้อ ท่านบอกว่าอนุญาตนะพวกแกจะกินได้ทีหลังไม่ต้องไปซื้ออะไรก็มากินเอาปลาในสระกินฉันรับรองว่าไม่บาป เพราะว่าเป็นปลาวัดอีกอย่างหนึ่งว่าคนที่ทำงานวัดกินปลาวัดได้คนในช่างก็เชื่อ เพราะว่าตามธรรมดาไม่ค่อยจะมีอะไรกินอยู่แล้ว ถึงตอนเย็นท่านก็บอกว่าเอาเบ็ดเกี่ยวเหยื่อก็ อะไรก็ได้หาเนื้อที่มันตายตายแล้วไอ้เป็นผัก จะเป็น เนื้อหรือจะเป็นเศษปลาแล้วอะไรเกี่ยวเบ็ดโยนไปในสระ พอโยนไปสักใจเดียวก็ปรากฏว่าปลาขาวตัวใหญ่กินเบ็ด แล้วก็ดึงขึ้นมา แล้วก็เอามาทำเป็นอาหารกิน พวกคณะช่างกินปลาในสระจนกว่าจะสร้างโบสถ์เสร็จ ขณะที่กินปลาได้ไม่กี่วันรู้สึกอุจจาระที่ถ่ายมามีสีเขียว เขาก็แปลกใจไปถามหลวงพ่อหลวงพ่อบอกว่าไม่เป็นไรแล้วไอ้ปลาในสระมันไม่มีกับข้าวไม่มีอาหารอย่างอื่นกินมันกินแต่ไคร่น้ำกินแกกินเข้าไปขี้มันก็เขียวที่ นี่เมื่อหลังจากสร้างอุโบสถเสร็จท่านก็ประกาศนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ใครจะกินปลาในสระไม่ได้นะถ้ากินแล้วจะเป็นโรคเรื้อนอ้าว คนเขากลัววาจาศักดิ์สิทธิ์ของท่าน แล้วก็ในช่างถามว่าพวกผมจะเป็นไหมบอกว่าแกกินก่อนแล้วไม่เป็นนะต่อต่อไปนี้แกกินแล้วเป็นโรคเรื้อนถามว่าเป็นเพราะอะไร ท่านก็เลยบอกว่าข้าโกหกให้แกกินใบไม้ ข้าเสกใบไม้เป็นปลาไว้ กินอร่อยไหมวะท่านถาม แล้วช่างบอกว่ารสชาติมันก็เหมือนปลาธรรมดาบอกนั่นแหละปลาวิชามันเป็นอย่างนั้นมีข้าเสกใบไม้ผลที่สุดท่านก็หยิบใบไม้มาใบ ทางแกเชื่อไหมล่ะว่าข้าทำใบไม้เป็นปลาได้ นายช่างบอกก็เชื่อเหมือนกันนะครับแต่อยากเห็น ท่านก็เลยหยิบใบไม้มาใบใส่ลงไปในขันน้ำปรากฏว่าเป็นปลาว่ายฝอ ตัวในช่างหัวเราะกันใหญ่บอกแม่หลวงพ่อไม่รู้เลยผมไม่รู้ว่าหลวงพ่อให้กินใบไม้ไม่งั้นผมกินใหญ่เลย ทีแรกผมนึกว่าปลาจริงๆผมไม่กล้าจะตกกันมากินมากๆเพราะกลัวมันจะบาปมากไอ้บาปกับบุญที่สร้างโบสถ์มันจะไม่พอกันท่านก็หัวเราะชอบใจ นี่เป็นปาฏิหาริย์ของหลวงพ่อสุ่นซึ่งเป็นพระอุปัชฌายะของหลวงพ่อปานปรากฏว่าเป็นพระได้ปัญญาเหมือนกัน หลวงพ่อสุ่นองค์นี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงขึ้น คงมีความเคารพนับถือมาก เพราะว่าครั้งหนึ่งเมื่อพระองค์เสด็จไปจอดเรืออยู่ที่หน้าวัด เห็นนกกระยางบินผ่านมาหน้าวัดก็ยกปืนขึ้นยิงปรากฏว่ายิงไม่ออก แต่พอที่สุดจะหันปืนไปทางไหนเลย อากาศในบริเวณวัดนั้นทั้งหมดยิงไม่ออก ถ้ามีความสงสัยก็ขึ้นไปหาไปหาท่านเจ้าอาวาส คือหลวงพ่อสุ่น หลวงพ่อบอกว่าจะว่าแต่อากาศแต่อะไรก็ยิงไม่ออกในวัดนี้ถามว่าเป็นเพราะอะไร ท่านบอกว่าเป็นเพราะอำนาจพระพุทธานุภาพ รัชกาลที่หกก็อยากจะทราบว่าถ้ากับผมอยากจะเป็นคนยิงไม่ออกมันจะได้ไหมท่านก็บอกว่าได้ แต่ว่าต้องรับปากเสียก่อนว่านับตั้งแต่เวลานี้เป็นต้นไปในเขตบริเวณวัดจะไม่ทำอันตรายแก่สัตว์จะไม่ละเมิดสิทธิของสงฆ์ รัชกาลที่หกก็รับคำแล้วท่านก็ขอพระแสง ประจำตัวคือมีปืนเล็กๆก็บอก นี่ก็มาเสกเสกแล้วก็ส่งให้ พอตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปถ้าพระองค์ติดปืนกระบอกนี้อยู่แล้วก็ปืนจะยิงไม่ออกอาวุธทุกอย่างทำอะไรพระองค์ไม่ได้ พระองค์ก็บอกว่าอาวุธทุกอย่างเนี่ยอาจจะไม่ติดตัวในบางขณะแต่ก็ผมอยากให้ตัวผมเองไม่มีอันตรายจากอาวุธท่านก็บอกถ้าอย่างนั้นก็ก้มพระเศียรมา รัชกาลที่หกก็ก้มพระเศียรลงไปท่านก็ลงกระหม่อมให้ แล้วก็บอกให้มหาดเล็กลองยิง ให้ยิงเดี๋ยวนั้นไม่ติดนี่การที่หกมีความเลื่อมใสมาก นี่เป็นปฏิปทาของหลวงพ่อสุ่นวัดบางปลาหมอซึ่งเป็นพระอุปัชฌายะของหลวงพ่อปาน สำหรับหลวงพ่อปั้นวัดพิกุลนั้นท่านก็กล่าวว่ามีปาฏิหาริย์เหมือนกันเพราะเป็นพระได้เป็นยาเหมือนกันจะขอไม่เล่าประวัติของท่าน ที่นำประวัติคู่สวดและอุปัชฌาย์ของหลวงพ่อปานมาเล่าให้ฟัง ก็เพื่อจะให้ทราบว่าคนที่มีบุญญาธิการ หลวงพ่อปานในเวลาบวชแล้วปรารถนาพุทธภูมิเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตกาล คนประเภทนี้ที่มีบุญมากมีบารมีมาก เมื่อบวชแล้วก็ดีหรือเพื่อหวังปฏิบัติความดีใดๆย่อมจะได้อาจารย์ที่สำเร็จมรรคสำเร็จผลมาก่อน ไม่ใช่จะไปพบอาจารย์ที่สัวสัวหมายความว่าตัวเองก็ไม่ได้อะไรแต่ก็สอนลูกศิษย์ไปตามความรู้ความเห็น ที่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นคิดว่าจะเป็นอย่างนี้ เมื่อตัวเองยังทำไม่ได้ผลปฏิบัติผลอะไรไม่ปรากฏนั้นจะสอนคนอื่นให้เขาทำได้อย่างไร อย่างนี้ถ้าจะเปรียบเทียบไปฟังก็แบบเช่นเดียวกับครูโรงเรียน ครูเองก็ไม่มีความรู้ในวิชาการต่างๆแล้วก็จะไปสอนศิษย์ให้มีความรู้ได้ยังไงหรือว่าคนที่สอนวิชาช่างตัวเองไม่ได้เป็นช่าง ทำอะไรก็ไม่เป็นสักอย่างแล้วก็จะสอนคนอื่นให้เขาเป็นช่างได้ยังไง ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดแม้ความรู้ในพระพุทธศาสนาก็เหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นพระพระต้องมีศีลบริสุทธิ์มีสมาธิตั้งมั่นมีวิปัสสนาญาณแจ่มใส ตอนนี้ถ้าคนสอนคนอื่นให้เป็นพระแต่ว่าตัวเขาไม่เป็นพระ เขายังเป็นผู้ละเมิดต่อกฎบัญญัติคือศีล ไม่เคารพในศีล ปฏิบัติศีลได้ไม่ครบถ้วน สมาธิคือฌานสมาบัติไม่มี วิปัสสนาญาณไม่ปรากฏคือจิตยังตกอยู่ในอำนาจของกิเลสตัณหา ถ้าคนประเภทนี้มาเป็นพระอุปัชฌายะหรือคู่สวด อบรมสั่งสอนพระ ก็จะสอนตามความเห็นชอบของตัว ตัวเองเป็นคนโลภในลาภสักการะติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส มัวเมาในยศถาบรรดาศักดิ์ติดอยู่ในความสุข และพอใจในคำสรรเสริญ ก็จะสอนลูกศิษย์ลูกหาให้มีอารมณ์เหมือนกันตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาเหมือนกัน เพราะตัวเองก็สั่งสมทรัพย์สมบัติไว้มากมายกลายเป็นพระเศรษฐีพระร่ำรวยมีเจ้าหนี้มีลูกหนี้ ซื้อสวนซื้อนาซื้อไร่ซื้อพัสดุต่างๆไม่เป็นสมบัติของตน ลูกศิษย์ก็คงจะคิดว่าอาจารย์ของเรานี่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วก็จะทำตามแบบอาจารย์ เธอเป็นคนเจ้าโมโหโทโสผูกพยาบาทฆ่าพยาเวรจองล้างจองผลาญคนอื่นชอบแช่งชักหักกระดูกคนอื่นให้เป็นอย่างนั้นให้เป็นอย่างนี้ มีวาจาร้ายมีจิตชั่วลูกศิษย์ไม่เห็นเมื่อตัวอยู่ใกล้ๆกับอาจารย์ไม่เห็นอาจารย์ปฏิบัติอย่างนั้นก็จะคิดว่าอย่างนี้เป็นความดีพระควรปฏิบัติอย่างนั้น อย่างนี้เป็นต้นรวมความว่าถ้าตัวเองไม่ใช่พระก็จะสอนใครให้เป็นพระไม่ได้ คนประเภทนี้อาจารย์ที่ไม่มีความหมายมีศีลไม่บริสุทธิ์มีสมาธิไม่ตั้งมั่นมีวิปัสสนาญาณไม่แจ่มใส ท่านที่มีบุญบารมีมากๆถ้าไม่เกิดในสำนักเหล่านั้นถ้าไม่ไม่ได้บวชไม่อยู่ในสำนักเหล่านั้น ถ้าสำนักใดครูบาอาจารย์ทั้งหลายตั้งอยู่ในกฎของความดีคือเป็นพระจริงๆมีความเคร่งครัดมีศีลบริสุทธิ์มีสมาธิตั้งมั่นมีวิปัสสนาญาณแจ่มใส เช่นเดียวกับครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อปานคู่สวดก็ได้อภิญญาทั้งสององค์คือหลวง คือหลวงปู่คล้ายและหลวงพ่อปั้นวัดพิกุล สำหรับท่านอุปัชฌายะก็เป็นพระทรงอภิญญา ทั้งสามท่านมีอภิญญาทั้งสิ้นฉะนั้นเมื่อท่านมาเกิดมาเพื่อบำเพ็ญบารมีเป็นพระพุทธเจ้าคือปรารถนาพุทธภูมิ ท่านจึงได้ครูบาอาจารย์ที่เหมาะสมที่สมควรแก่การสอนคือมีความรู้ครบถ้วนบริบูรณ์ทุกอย่างทั้งศีลสมาธิปัญญา อันนี้จัดว่าเป็นบารมีของท่านบังคับจริงๆบารมีดลบันดาลให้พบครูบาอาจารย์เช่นนี้ จงจำไว้ว่าคนดีย่อมพบอาจารย์ดีคนที่มีบารมีย่อมพบอาจารย์ที่มีบารมี ฉะนั้นคนที่จะบรรลุมรรคผลใดๆหรือแม้ว่าจะปฏิบัติกรรมฐานได้ถึงแม้ในขั้นฌานโลกี อันนี้ก็ต้องพบอาจารย์ดีที่มีฌานสมาบัติ คนที่พบครูบาอาจารย์ที่เป็นได้ฌานโลกีก็ดีหรือเป็นพระอริยเจ้าตั้งแต่พระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ อันนี้เป็นของพบได้ยากเป็นของค้นคว้าได้ยากคนที่ต้องมีบารมีสมควรเท่านั้น ถ้ามีบารมีไม่สมควรจะไม่พบครูบาอาจารย์ประเภทนี้ได้เลย นี่สำหรับหลวงพ่อปานท่านเป็นพระที่มีบารมีเพราะท่านปรารถนาพุทธภูมิมาตั้งแต่ในชาติก่อน ท่านจึงได้มาพบครูบาอาจารย์ของท่านแม้แต่คู่สวดและพระอุปัชฌาย์ ก็เป็นพระผู้ทรงอภิญญาทั้งสิ้น แล้วนอกจากนั้นครูบาอาจารย์ของท่านในการต่อไปข้างหน้าแต่ละองค์ก็ล้วนแล้วแต่เป็นพระผู้ได้อภิญญาสมาบัติ หรือเป็นพระอรหันต์หลายท่านด้วยกันดังจะเล่าให้ฟังต่อไปข้างหน้า อันนี้จะเล่าถึงตัวท่านท่านบอกว่าเมื่อได้เห็นอาการอย่างนั้นจากทั้งอุปัชฌาย์และคู่สวดก็มีความเลื่อมใสมาก ท่านได้จำพรรษาอยู่ที่วัดบางปลาหมอหนึ่งพรรษาคือพรรษาแรกทั้งๆที่จะไกลบ้านสักหน่อยก็ตามทีแต่เพราะอาศัยจิตที่รักวิชาประเภทนี้คือกรรมฐาน หลวงพ่อปานได้เริ่มสอนหลวงพ่อปานให้ฝึกพระกรรมฐานตามแบบวิสุทธิมรรคคือในกรรมฐานสี่สิบครบถ้วน โดยท่องหัวข้อกรรมฐานสี่สิบให้จำได้แล้วก็แนะวิธีการปฏิบัติทุกอย่าง ตามในหนังสือคู่มือปฏิบัติกรรมฐาน แล้วต่อแต่นั้นไปเมื่อหลวงพ่อปานมีความสนใจในด้านอภิญญาสมาบัติ หลวงพ่อวัดบางปลาหมอคือหลวงพ่อสุ่นก็มอบกุญแจให้หนึ่งดอก บอกว่าปาน ถ้าแกอยากจะได้อภิญญาแล้วก็แกต้องหัดเป่ากุญแจดอกนี้ให้หลุด คือกุญแจดอกนั้นท่านกดติดกันมาแล้ว แล้วให้คาถาไว้บทหนึ่ง ท่านบอกว่ากุญแจดอกนั้นนะฉันเป่าทุกวันเสกคาถาเป่าทุกวันวันละหลายสิบครั้ง จนกุญแจดำๆที่เคลือบไปด้วยสีนะสีลอกหมด ขาวเป็นเงินทีเดียว